ตอนที่คุณลุงบุญมาท่านสิ้นอ่ะท่านสิ้นตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หลวงปู่ รู้ดีกว่า ตอนประวัติหลวงปู่รู้ดีกว่า
แจ็คครับ
ฮะ
มัน พ่อบุญมาขึ้นตอนไหนล่ะ
ซึ่ง ไม่รู้เขาสอนอะไรนะ80 ปี
กี่ปี
อายุ80 ปี แกตาย
เรา
มันเป็นลุงนะ
ครับ
ที่ว่าอยู่ด้วยกัน
พระอาจารย์แจ็คเป็นอะไรกับ
เป็นหลาน
เป็นหลานนะครับ
น่าจะจำได้สักอย่างอยู่เนาะ
ของ
แกเป็นท่านเป็นลุงแต่ไม่ได้ค่อยจำหรอกฟังแต่นิทาน แกชอบเรื่องนิทานเรื่องชาดกของพุทธเจ้าแกจำหมด แกพูดเก่งอยู่
ค่ะ
อย่างอื่นก็ไม่ถนัดเลยเพราะยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นน่ะ ชอบฟังนิทาน
อืมแล้วตอนนี้อัฐิของท่านลุงบุญมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อยู่ที่นี่แหละ
ครับ
มันไม่มีเสกวิโสอะไรหรอกเป็นแค่เทวดาเนาะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่เป็นพระธาตุพระเทศหรอก แต่มีสีขาวอยู่ ก็เป็นคนก็บริสุทธิ์อยู่นะแต่
ไม่พิเศษแต่มันก็เหมือนกับคนบวชนั่นแหละเพราะคนไม่มี
ยังดีกว่า แกก็เคยบวช
พูดเรื่องนิดๆแต่ว่าพูดดัง
ลูกไม่มี หายากมาก
แกเคยเล่าหลวง
ก็เป็นที่นับถือของคนอยู่
อ๋อครับหลวงปู่
ตอนแกสึกแกเคยเล่าให้หลวง ปู่ฟั่นอาจารย์โลเคยว่า ผีบ้า <laughs> ได้ท่านเคยเล่าให้ฟังนะว่าแกเป็นผีบ้า แกเป็นคนชอบแต่งกลอนลำ คนแก่สมัยแต่ก่อนชอบแต่งกลอนลำ แล้วก็ไปลำด้วย
ไปลำเนาะ
ไปลำเรื่องนั่นแหละที่วัดหลวงปู่ฟั่นนั่นแหละ
ไปลำเรื่องไปไหม ชอบแต่งนิทานให้เขาไปลำไปอะไรนะ
ตอน
อย่างโยมนี่
ฉลองโบสถ์
จะอะไร
กลางน้ำนะที่ท่านทำวิขุตสะกลางน้ำ ท่านก็เลยเป็นลำที่นั่น พอลงมาแล้วก็มากราบหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ฟั่นก็เลยผีบ้า
อืม อ๋อครับคือตอนครับ
แต่ก่อน ปฏิบัติดีอยู่นี่แกตอนบวช แต่พอสึกแล้วหลวงปู่ฟั่นก็เลยว่าให้ แกเคยสอนให้ฟังนะ ไม่ได้ค่อยจำอะไรมากมายหรอกเพราะ ยังเล็กแต่ก่อน เรื่องประวัติที่ท่านบวชทำอะไรมาไม่ค่อยจำเท่าไหร่
สายนี่เป็นผู้ชายเยอะ
ครับ
ผู้หญิงน้อย
ครับ
มีผู้ชาย ผู้หญิงก็ใครบ้างนะ ที่เป็นหลานนะ
ก็เยอะอยู่หลายคน 9คน
หลานที่บวชชีนี่เป็นใครนะครับ
แม่ชีแสงจันทร์อยู่ที่
แม่ชีแสงจันทร์
โอ้ชีแสงจันทร์เนี่ยจะเก่งเนอะ
อ๋อครับ
แกรู้ อยู่ที่วัดอันสร้างขุยของอาจารย์วีระนะ
เพื่อนจะจำได้นะ
อยู่ที่วัดอาจารย์วีระนะ
อ๋อครับ
แต่ท่านไม่เอาอย่างอื่นเอาธรรมะอย่างเดียว
แก วัดสร้างขุยอำเภอพะโคน
นี่ท่านไหมอันนี้
อ๋อ
อยู่ เดี๋ยวนี้เป็นแม่ชีอยู่ นี่
อันว่าอาจารย์วีระนี่แหละอยู่สร้างโควิด
บางทีเป็นงาน
พังโคนนี่แหละ
ก็มา
หลวงปู่ในคืนวันนั้นนะครับ ที่ผมได้นำพระบรมโบราณธาตุของพระประพูดนะครับ ที่น้อมถวายให้หลวงปู่ตอนที่อยู่ที่วัดหลวงปู่ศรีอะครับ วันนั้นนะฮะเทวดาบุญมาได้มาเข้านิมิตของท่านอาจารย์วิการว่ามาขอพระบรมโบราณธาตุของพระประพูดมาถวาย มาประดิษฐานณสถานที่นี้ให้ถวายหลวงปู่อะครับ วันนั้นหลวงปู่จำได้ไหมครับที่ผมถามหลวงปู่อะครับ แล้วหลวงปู่ได้ตอบมาฮะว่าเทวดาบุญมามีจริงนะฮะ ท่านอาจารย์วิการ ได้อยู่กำแพงเพชร แต่ได้มีนิมิต ของเทวดาบุญมา มาขอพระบรมโบราณธาตุของพระประพูดพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ หลวงปู่จำได้นะครับ
คือ <laughs> ระหว่างตอนที่กำลังจะล้มตัวลงนอนนะหลวงปู่ก็นอนภาวนาไปพอจิตสงบปุ๊บเนี่ยเห็นพระมหาโพธิสัตว์กวนอิมประทับอยู่ แล้วก็เห็นเทวดาองค์หนึ่ง <laughs> มากับพญานาคลอยมาคู่กันนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็เข้ามากราบพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็หันมาขอผมบอกว่า ขอพระบรมธาตุของพระประพุทธรัตนพุทธเจ้ามาประดิษฐานวัดป่าวีระธรรม ทีนี้ ผมก็ไม่เคยมาที่นี่ครับหลวงปู่ ก็เลย <laughs> ไม่ทราบว่าอย่างไรเสร็จแล้วก็เลยได้โทรบอกกับ ได้โทรหาพี่หมูครับบอกว่าพี่หมูกับคุณเจี๊ยบว่าช่วยเอาพระบรมธาตุของพระประพูดเนี่ย ถวาย หลวงปู่หน่อยครับ
โอ้
เออดี ไม่ได้นิมิตดี
แสดงว่าแกขวนขวายอยู่
ครับ
เคยอธิษฐานนะเคยอธิษฐานมาให้อันช่วย
หลวงปู่ได้บอกกับผมว่าคนแถวนี้เรียกเทวดาบุญมาว่าแก่บ้านแก่เมืองใช่ไหมครับ
ช่วยสร้าง ใช่
คนแถวนี้เขาจะเรียกแบบนั้นใช่ไหมครับ
แกเคยไป ทุกบ้านนั่นแหละงานอะไรแกช่วยบ้านทุกบ้าน
อ๋อแล้วณปัจจุบันนี้อัฐิของท่านเทวดาบุญมาก็ยัง
ยังอยู่
อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
อยู่ที่นี่
แต่ที่ เทวดาบุญมาเนี่ยรูปร่างท่านจะเล็กๆนะครับ ไม่
ไม่ใหญ่
ครับ
แค่ผอมอยู่
เห็นครับ
ฮะ
ครับ
เห็นบอกว่ามีสองบุญมาเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
สองบุญมา
อ๋อ
บุญมาหนึ่งไปเป็นไป ไวยาวัจกร
เป็นไวยาวัจกรครับมาอยู่กับวัดบ่อย
ตายแล้ว
อ๋อครับ
บุญมานี่ไม่เท่าไหร่แต่บุญมานี่แก่กว่าเนาะ
อ๋อ
อ๋อบุญมาที่อยู่ที่นี่แก่กว่า
คือบุญมาองค์เทวดาบุญมาที่เห็นนะคือผอมๆองค์อันเนี้ยคือองค์ที่แก่กว่าใช่ไหมครับ
เออเออ
อ๋อครับแล้วสิ้นไปกี่ปีแล้วครับ
องค์นั้นอ้วน
อ๋อครับ
องค์นี้อ้วน ที่หลัง
ที่เสียไปทีหลังนี่อ้วน
อ้วน
คนละองค์กัน
คนใหญ่
ครับ
คนใหญ่
แล้วท่านเสียไปหลายปีไหมครับเนี่ย
ก็หลายปี
หลายปีแล้วนะ
หลายปี
ท่านกล่าวว่าหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่อินตองหลวงปู่สมศรีแล้วก็หลวงปู่ปั่น
อืม อืม
ล้วนเป็นสหธรรมิกเคยจุติในสมัยพระประพุทธรัตนพุทธเจ้าแล้วก็เคยบำเพ็ญเพียร
อืม
สมัยนั้นเป็นสามเณรปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกัน
อืม
อืม
แล้วมาในภพนี้ก็บุญส่งให้มาจุติได้มาบำเพ็ญเพียรต่อในภพนี้เพื่อให้หมดซึ่ง ความทุกข์ สู่
อืม
พ้นจากวัฏสงสารนะครับ
มันทุกข์นะ
ครับ
อะไรเป็นทุกข์เท่า ไปไม่ได้ก็เป็นทุกข์ ฉันไม่ได้ก็เป็นทุกข์
ครับ
เดี๋ยวมันก็เจ็บโน้นเจ็บนี่เวลามันแก่มัน
ครับ
เดินก็ไม่ได้มันโอ้
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นทุกข์เลยนี่
ครับ อืม
ทำไมนี่ก็ไม่เห็นทุกข์เลยคน แต่ก่อนนี่เขานี่โอ้ย ทุกวันนี้ก็จะขึ้นเขาอยู่แต่มันขึ้นไม่ได้
อืม
ถ้ายังหนุ่มจะขึ้นไปบำเพ็ญอยู่เขาหน่อย
ครับ
ภาวนาอยู่นั่น
อืม
อยู่แถวภูลังกาขึ้นโน่นอยู่กับอาจารย์
ครับ
แต่มันลงมาบิณฑบาตมันจะมายาก
อืมหลวงปู่เคยขึ้นไปภูลังกาฮะ
โอ้ย
อ๋อ ฮะ
หลงทาง
ฮะ
หลงทางก็ห้อย
อืม
เถาไม้ขึ้นไป
อ๋อ
อาจารย์ขึ้นก่อนอาจารย์แหวนอยู่กลาง
อ๋อ
อาตมาสุดท้ายที่นั่น ม้วนขึ้นไปเลย
โอ้
ที่หัวมันหีที่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆหัวภู
ฮะ ครับ
อืม
มันกัดปุ๊บเลย
อ๋อ
แล้วก็มีเถาไม้
อ๋อ
หลงทางไปก็ขึ้นตรงนั้นเลย
อืม
ขึ้นไปเอายา
อ๋อ
กำลังราชสีห์ พวกที่ไม่มี นม
อ่าฮะ
ไม่มีน้ำนม
ครับ
ให้ลูกกิน
ครับ
เอายาน้ำมาผลขม ขม กินแล้วมันจะมีน้ำนมให้ลูกให้กิน
อ๋อ
ก็เลยขึ้นไป
มันมีอยู่ที่เดียวหลวงปู่ฮะ
มันมีอยู่ตรงนั้น
อ๋อที่อื่นไม่มีฮะ
ไม่มีเดี๋ยวนี้มันยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
มันเป็นคล้ายๆกับบอระเพ็ดมันอยู่ในดิน
ครับ
สีดำๆอยู่ในดินคล้ายๆกันนะ
อืม
แต่ขมก็ พอๆกับบอระเพ็ด
ตอนที่หลวงปู่ขึ้นไปมันมีเกล็ดพญานาคมีอะไรยังฮะที่หินที่เป็นเกล็ด
ยัง
ยังไม่มีเหรอฮะ โอ้แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเกล็ดพญานาคเลยนะหลวงปู่นะ
อ๋อ
ฮะ ตอนที่หลวงปู่ขึ้นไปตอนนั้นยังไม่มีใช่ไหมฮะยังไม่เกิด
ที่ภูลังกาเลย
ครับ
ไม่ยังไม่มี
อ๋อ
มันเป็นคนละถ้ำกัน
อ๋อไปคนละถ้ำ
ไม่ได้สนใจกับอันนี้
อ๋อฮะ
อาจจะมีอยู่แต่สมัยโน้นแล้ว
ครับ
เพราะมัน
อืม
ถ้ำอันนี้มันอยู่หลายปีแล้วมันไม่ใช่ปีเดียว
ครับ
อาจจะเป็น พันพันปีร้อยปีพันปีมั้ง
ครับ
มันเป็นถ้ำพญานาค
ถ้ำพญานาค อืม
อาตมาก็ยังไม่เคยขึ้นนี่
ครับ
ได้ยินแต่เขาว่า
อ๋อ
แต่ไม่ได้ขึ้น
ครับ
ถ้าจะขึ้นก็ไปลงทะเบียน
อืม
ลงทะเบียนแล้วก็ขึ้น
ครับ
บางคนขึ้นไปแล้วก็ลงไม่ได้
อ๋อ
มันหลาย
ทำไมอะฮะ
ก็นอนนอนก่อน
อ๋อ <laughs> ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้
มันลงไม่ทัน
อ๋อลงไม่ทันนะอ๋อฮะ
จะมืดก่อน
ใครก็อยากลง
เออ มันสูงนะครับผมฮะ
สูง
อืม อ๋อ
นาถ้ำนาคีนาคา
ครับ
อาตมาก็ยังไม่ได้ไปขึ้นได้โยมเลย
อ๋อฮะตอนนี้ก็ขึ้นไม่ไหวครับปู่นะ
ไม่ไหวแล้วทำไมหามขึ้น
ไม่ <laughs> ไม่หามขึ้นไปก็ไม่ไหวนะฮะอืม
เอ๊ะหลวงปู่ครับที่นี่มีสระน้ำไหมครับเห็นพญานาคเขาบอกเขาอยู่ที่สระน้ำแถวนี้
แกอยู่นี่แหละ
ครับ
มีหนองอยู่ตรงนี้
อ๋อเป็นหนองเป็นสระใช่ไหมครับ
มี
เป็นสระ
เป็นหนอง
สระอยู่ตรงโน้น
อ๋อเป็นหนองเก่าแก่ใช่ไหมครับหลวงปู่
ครับ
โอ้เก่า
กว้างไหมครับ
โอเค
บ้านอุเมาก็นี่แหละน้องนี่แหละน้องอุเมา
อ๋อครับหลวงปู่
แต่ก่อนเขาถือผี
ครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้
ครับ
ถึงเวลาเลี้ยงก็จะเลี้ยงทุกปี
ครับ
ถ้าไม่เลี้ยงไม่ได้
เขาเลี้ยงด้วยอะไรหลวงปู่
วัวเลี้ยงด้วยข้าวด้วยอะไรนี่แหละ
อ๋อ
กินกัน
อ่าฮะ
มันมีงูตัวหนึ่ง
ครับ
เขาจะจับออกมางูนะ อาจารย์บุญมีเป็นคนจับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าจ้ำ
ครับ
เจ้าของของนี่แหละ
อืม
นี่ มันยังอยู่ในนี้ยัง
ครับ
อ๋อครับ พญานาคยังอยู่ใช่ไหมครับหลวงปู่
นี่อันนี้มันอยู่ยังไงเนอะ
ครับอ๋อ
แต่ก่อนเห็นอยู่
อ๋อครับ
เห็นเป็นพญานาค
เพราะว่าเขามาหาแล้วเขามาคู่กับลุงบุญมาครับเทวดาบุญมา
ใช่ใช่
แล้วก็มาขอพระบรมธาตุให้มาประดิษฐานที่นี่
เขา
อาจจะมันจะ
ครับ
อาตมาเคยอธิษฐานดู
ในเมื่อมีน้ำมันก็ต้องมีแหละของมัน
อ๋อ
อธิษฐานดูก็เจอเลย
ครับ
เพราะที่
แล้ว
ไม่ได้มีฤทธิ์หรอกแต่อธิษฐานดูอยากทราบพญานาคมีจริง
ครับ
เขาก็ให้ปรากฏให้เห็น
ท่านทำสวนอยู่นี่มันมีต้นโพนะ
ที่ไหนนะครับหลวงปู่
มีต้นโพใหญ่โน้น
นี่
อ๋อ
ที่นานาของลุงมานแหละ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นาลุงบุญมานั่นแหละ
อาตมาเป็นคนรับมรดกของลุงมาน
อ๋อครับสาธุครับ
ลุง
มีต้นโพ
ที่นาของแก
อาตมาเคยไปนอนเล่น
ท่าน
ครับ
ไป
หลวงปู่ก็ไปด้วย
แต่ลุงบุญมานี่เทวดาท่านเนี้ยอธิษฐานแล้วก็ได้นะครับอย่าง
อืม
น้องเขาตอนนั้นหาพระบรมธาตุไม่เจอครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะหนูก็อธิษฐานขอเทวดาบุญมาว่า
อืม
ถ้าเทวดาบุญมามาขอพระบรมธาตุมาถวายหลวงปู่
อืม
ก็ขอให้ได้
อืม
เจอ เพราะว่าหนูต้องเดินทางจากชลบุรีมาค่ะ
ดี อืม
แล้วพอมาถึงปุ๊บวันนั้นก็เอารูปให้หลวงปู่ดู
อืม
น้องเนนก็มาปุ๊บ ดูที่ศาลาหลวงปู่ก็หลับตาแล้วก็บอกว่าอืมใช่ไปเอามาพาโยมไปเอา แล้วพอหนูเดินไปที่ศาลาทางด้านนั้นนะคะยังไม่ได้ขึ้นศาลาเลยค่ะกลิ่นหอมเนี่ยลอยออกมาเลย
อืมเจอ
เป็นกลิ่นหอมที่ไม่ใช่กลิ่นน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นหอมเบาๆแล้วก็เลยได้เจอ
อืม
ค่ะแล้วก็พอกลับไปก่อนที่จะกลับมาคือฐานดอกบัวคริสตัลอะที่ถวายเดิมชำรุดนะคะหลุดหลายกีบเลยพอดีที่บ้านหนูมีหนูก็เลยจะเอามาถวายแต่ด้วยความที่ว่าขนาดเป็นขนาดเดิมที่เป็นขนาดเล็ก หนูก็แบบว่าอุ๊ยถ้าจะต้องซื้อขนาดใหญ่ที่จะรองรับกับพระอบและดอกบัวทองได้อะหนูก็ต้องซื้อขนาดใหญ่และขนาดใหญ่แค่15เซนอะประมาณ 15,000 ถ้าขนาดนี้ก็ไม่ต่ำกว่า 20,000 หนูก็อธิษฐานบอกอุ๊ยเทวดาบุญมาถ้าหนูจะต้องซื้ออีกเป็นหลักหมื่นอีกอะอุ๊ยเดี๋ยวค่าเดินทางอีกหรืออะไรเงี้ยอุ๊ยจะไหวไหม หนูก็ไปอาบน้ำสวดมนต์อะไรเสร็จหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอยู่ๆมันเด้งมาหน้าโทรศัพท์ ราคา 3,750 บาทและขนาดพอดีเลยก็คือนี่ แล้วหนูก็กดไลน์ไปถามที่ร้านค้าว่ามีกลีบบัว3ชั้นไหมเขาก็บอกว่าไม่มีลายหลักฐานก็ยังอยู่เลยค่ะว่ามีแค่กลีบบัว2ชั้น แต่พอส่งของมาถึงที่หนูแล้ว หนูเปิดกล่องมาเป็นกลีบบัว3ชั้นนะคะเหมือนที่หนูอยากได้ ก็ตามนี้เลยค่ะ
สวยอยู่
ครับ
เจ๊จะ
สิทธิ์อยู่เนาะ
จะไว้ตรงไหนเลย จะเอาเข้าไปไหว้โบสถ์หรือมันจะปลอดภัยไหม
อธิษฐานแล้วได้ราคาถูกมา
เอาไว้บวชก่อนก็ได้
ได้ถูกกว่าอันเล็ก
เอาไว้บวชก่อนเพราะเจดีย์ยังไม่เสร็จ
หรือจะไว้ที่ห้องหลวงปู่ก่อนก็ได้ครับ
เอาไว้ที่
หลวงปู่จะได้เอาไว้สวดมนต์
ใช่
ครับ แล้วพระประพุทธนี่ หลวงปู่ มาประดิษฐานอยู่ครับพระบรมธาตุเนี่ย้ครับ
อันนี้พระธาตุนี้บอก โอ พระบรมธาตุนี้
เนี่ยแหละครับพระพุทธรัตนพุทธเจ้า
อันที่ว่ามันหายนะ โอ้
เป็นพุทธเจ้าในอดีตครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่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 
พุทธเจ้าองค์สมัยโบราณท่านองค์ท่านจะใหญ่กว่าปกติครับ
องค์สมัย องค์พระ กักกุชันโทบอก ยุคแรกนะ
พระอันนี้พระประพุทธเก่าขึ้นไปกว่านั้นอีกครับ
โอ้ขึ้นไปนั่นอีกยุคโอ้โห
ครับ เก่ามาก
อันนี้พระละกับนี้อันนี้พระธรกับนี้เนาะ
ครับ
ห้าพระองค์
ก่อนพัฒนากลับอีกครับ
ตั้งก่อนอีกแสดงว่า
ก่อนไปขึ้นไปเยอะครับ
ที่ปังกรที่นอนเนาะ
ก่อน
ครับ
รุ่นนั้นรุ่น
28 พระองค์อีกครับ
ขึ้นไปกว่านั้นฮะครับ
28 พระองค์ยังมีขึ้นไปโอ้
ก่ อนอีกครับก่อนอีกครับ
ใช่ฮะ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
อืม
จำชื่อไม่ได้แต่เคยอ่านอยู่ศึกษามาอยู่
อืม
ครับ
โอ้มัน หนังสือก็ยังมีอยู่
คือของทางเถรวาทเราจะมีตั้งแต่ว่าพระสัพพาพิภูพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาไว้แล้วก็มาพระพุทธทีปังกรไล่มาแต่อันนี้นี่คือจะเป็นของทางมหายานซึ่งย้อนกลับขึ้นไปตั้งแต่ต้นกว่านั้นอีกประมาณนั้นนะครับ
อืม อ่า ใช่ อืมต้น
จะมีชื่ออยู่ในสัทธรรมปุคลิก
ครับ
เอกสูตรนะฮะของมหายานนะฮะจะ
โอ้
ครับ
มีชื่อ
เดี๋ยวจะไปดูอีกอยู่ <laughs> อ่านนานแล้วก็ไม่จำอ่านแล้วไม่ค่อยจำหรอกทุกวันนี้นะเพราะไม่ได้ค่อยใส่ใจ อ่านไปก็
ทางฝั่งมหา
อ่านพอได้รู้เฉยๆรู้แล้วก็ผ่านไปผ่านไป
ยานว่าถ้าหากว่าสวดพระสัทธรรมบุญทลิกสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าพระประพุทธเจ้ารัตนะเนี่ยจะเสด็จมาคู่กับ
อืม
พระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า
อืมอืม
เขาก็เลยจะทำเป็นพระพุทธเจ้าสองพระองค์คู่กันนะครับ
มันก็อยู่ในบทอืม
ที่ว่าทาง ของทางเถรวาทเราก็จะมีการว่าถามตอบปัญหาของพุทธเจ้าสองพระองค์
อืม
แต่จริงๆของทางมหายานจะบอกว่าเป็นพระประพุทธองค์หนึ่งแล้วก็เป็นพระสมณโคดมองค์หนึ่งครับ
อืมแสดงว่าอันนั้น
ครับ
คัดสร้างบารมีมาร่วมกันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้พูดยากอย่างมันหลาย
ก็เป็น
หลายชั้นหลาย
ครับ
สลับซับซ้อน
คือจริงๆแม้แต่วัดป่าวีรธรรมผมก็ไม่เคยมาครับแล้วก็สมัยนั้นก็คือยังไม่
อืมนั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ได้กราบหลวงปู่เนาะก็ยังแบบไม่ได้มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเนี้ยครับแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยอำนาจของบารมีของเทวดาบุญมาครับ
ใช่ใช่
ท่านเห็นเล็งญาณถึงอดีตชาตินะครับแล้วก็ในนิมิตเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านสิ้นไปแล้วจริงๆท่านจะไปอยู่ดาวดึงส์ก็ได้แต่ท่านไม่ไปอยู่
อืม อืมท่าน
ท่านจะมาอยู่ปกป้องพระศาสนาและปกป้องคนที่นี่
อืม ท่านอยากสร้างบารมี
ครับ
อืม
ท่านก็จะมาท่านก็เลยไปเป็นคนของท้าวเวสสุวรรณครับ
เข้าใจ อืม
อ๋อ ดีแล้ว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 
เดี๋ยว
ดีมากๆจะเป็นยังไงก็เป็นของเราอยู่ตลอด
ครับ
เพราะเราได้ทำได้สร้างได้ อันนี้ละ ญาติโยมก็ได้มากราบกันโอ้ดีนะดีใช่ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ ที่ สมเด็จให้มาก็จะได้บรรจุ
อืม
ด้วยกัน มันจะได้ดี
ครับ
พิเศษจะไว้ชั้นบนหรือไว้ชั้นล่างเนี่ย
ชั้นบนหมดแล้ว
ชั้นบนจะดีเนาะ
เพราะใหญ่
มันขึ้นยาก
เพราะองค์กรต้องใหญ่ต้องมีคนอันนั้นแหละ
จะได้ปลอดภัยด้วยครับ
อืมจะได้ปลอดภัย
เอาไว้ชั้นบน
อืมองค์ใหญ่ต้องขึ้นชั้นบน
เอาบุษบกชั้นบน
อืม
บุษบกมันมีสองชั้นอยู่ชั้นบนก็มีชั้นล่างก็มี
อืม
มันน่าจะเอาขึ้นชั้นบน
อืมแต่ต้องมีรถเครนแล้ว
ครับ
<laughs> รถเครนใส่กระเช้าขึ้นไปนะ
ครับ
ใช่ไหม ต้องมี
อ๋อหลวงปู่ทำ บุษบกไว้ใช่ไหมครับที่จะประดิษฐาน
ทำแล้วทำแล้วเดี๋ยวนี้
ทำแล้ว
ครับ
ต้องทำ
ต้องขึ้นพากันขึ้นไปดูมันเสร็จไปขนาดไหนแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
อ๋อ
อาตมาวันนั้นจ่ายครั้งแรก150,000จ่ายครั้งที่สอง วันสองวัน200,000
ครับ
ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก300,000 400,000ประมาณ
โอ้ที่นี่ก็จะถือว่าเป็นพระมหาเจดีย์ที่มีพระบรมธาตุของพุทธเจ้าถึงสอง